ผมว่า สกิลคนขับเนี่ย ต้องเลือกยังไง แล้วก็ อันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสกิลคนขับเนี่ย มันเอ่อ แต่หุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความเหมาะสม แตกต่างกันไปครับผม มันขึ้นอยู่กับหุ่นด้วย ขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะครับผม แล้วก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่น แต่ มีอยู่อย่างหนึ่งเอ่อมีอยู่ไม่กี่อย่างครับผม ซึ่งผมจะมาพูดถึงคลิปนี้กันเลยก็คือ ผมเหมือนชื่อในคลิปเลยครับผมก็คือ สามสกิล สามสกิลคนขับเนี้ยหุ่นทุกตัวต้องมีครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนขับในตำนาน หรือคนขับธรรมดาเนี่ย สกิลคนขับอันเนี้ยมันต้องมีครับผม ถ้าไม่มีเนี่ย ไม่ได้แน่นอนครับผม ถือว่าหุ่นตัวนั้น คือยังไม่สมบูรณ์แบบครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะมีตัวช่วยทำให้หุ่นแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยค่อนข้างมากมาย แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ทองซื้อใช้อะไรแลกมาด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอก คร่าวๆก่อนเลยว่าแค่สามสกิลครับผมของพลขับเนี่ย ก็จะทำให้ เพื่อนๆเนี่ยมีหุ่นที่มีศักยภาพได้เนาะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตำนานนะครับผมตัวธรรมดาก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของเอ่อหุ่นนี่ครับผมของ list ผมเนาะนี่ครับ เข้าไปดูคนขับของ list ผมเลย คือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามทุกอย่างหรือเพื่อนๆจะพิจารณาเอาก็ได้นะครับผมแต่สิ่งที่จำเป็นต้องมีเลยก็คือ หนึ่งเลยครับผม สกิลแรกเลยนะครับผมที่เพื่อนๆต้องมี อาจจะเป็นสกิลที่สองที่สามหรือเพื่อนมีเยอะแล้ว ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าต้องมี ต้องมีสามสกิลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดแล้วเอาไปเอาไปเลี้ยงใหม่ว่าเออต้องมีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามจะจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ของสกิลเนี่ยไม่จำเป็นครับผมแต่ต้องมีสามสกิลเนาะ สกิลแรกครับที่หุ่นควรจะมีก็คือ เอ่อสกิลของคนขับสกิลแรกที่หุ่นควรจะมีก็คือนี่ครับ ที่ควรจะมีนะ ตัวนี้ครับผม อันที่สองเลยครับ เออ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อันที่สองนะ ขอโทษที นี่ครับ ฤทธิ์ อันสุดท้ายสีม่วงอันสุดท้ายก็คือ ฤทธิ์สร้างความเสียหายจากอาวุธมากขึ้น อ่า สกิลนี้นะครับผม เมื่อมันไปอยู่ที่หุ่นตัวอื่น มันก็จะพูด มันก็จะบอกเหมือนกันนี่แหละ แต่แค่เปลี่ยนชื่อไปเนาะ ก็คือเป็นสกิลแรกนะครับผม หุ่นทุกตัวควรจะมี นี่ครับ ถัดขึ้นมาเลยครับผม มีความทนทานมากขึ้นครับผม ผมไม่ได้อ่านชื่อหุ่นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงก็คือ มีความทนทานมากขึ้นครับผม ไปเจอที่ไหน ไปเจอกับหุ่นตัวไหนแล้วมี skill นี้ครับผม ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม เป็น skill ที่ดีเนาะ สีไม่เกี่ยวครับ มันเป็นที่จังหวะและดวง แล้วก็การกำหนดให้ของ ทาง จี เอ็ม เขาเนาะ มันไม่ได้มาเป็นสีม่วงตลอด หรือมันอาจจะเป็นสีม่วงตลอดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า skill นี้ก็คือ มันจะทำให้ เลือดของหุ่นยนต์เราเนี่ยเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อืม ก็คือตัวนี้ครับ มันจะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นคนขับในตำนาน หรือคนขับธรรมดาก็แล้วแต่ มันก็จะเพิ่มตามสีนะครับผม นี่ ถ้าอัพขึ้นมาให้เป็นสีส้ม อ่า ตัวนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งมันเยอะมากๆนะ เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอเค skill ที่สามครับผม skill ที่ผมจะบอกว่าเพื่อนๆควรจะมี skill ที่สามก็คือนี่ มีความเร็วมากขึ้นครับผม อ่า มีความเร็วมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าจะทำให้หุ่นของเรานั้นเร็วขึ้นครับผม มี speed ที่เร็วขึ้นเนาะ จากหุ่นที่คิดว่าเร็วอยู่แล้วมันก็เร็วขึ้นไปอีก จากหุ่นที่เดินช้าๆมันก็จะทำให้เร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นนั่นเองครับผม จึงทำให้ แล้วก็ เนี่ยครับ อัปเกรดขึ้นมาก็จะขึ้นจะได้เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ขึ้นอยู่กับสีครับผม ไล่ตามสีเลย เพราะฉะนั้น เพื่อนๆเนี่ย เอาคร่าวๆสาม สาม skill นี้ก่อนครับผม เพราะว่า มันสาม skill เนี่ยมันจะยังไม่แพงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มมาแล้ว ได้ skill อื่น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ดีทั้งหมดครับผม อย่างเช่นอาวุธ สร้างความเสียหายมากขึ้นอาวุธที่ติดหุ่นของเราแล้วสร้างความเสียหายมากขึ้นก็ดีครับผม ใช้ได้ เพราะว่า skill พวกนี้ไม่ว่าจะเล่นแบบยึดจุดสัญญาณ หรือเล่นแบบ deathmatch หรือเล่นแบบไหนก็แล้วแต่ skill มันจะทำงานตลอดเวลาครับผม อ่า หรือถ้าเพื่อนๆแล้วก็มีคำถามครับผมโอเคนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจจุดนี้แล้วคราวนี้ผมจะตอบคำถามเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆถามเข้ามามากเลยว่า ทำไมหุ่นมันฮิวเลือดได้ทุกตัวเนาะ งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ได้ครับผมอ่าตรงนี้ครับ กดเข้าไปตรงเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนเนาะกดเข้าไปว่าเข้าเข้าไปตรงว่าเปลี่ยน skill เนาะแต่อย่าไปกดเปลี่ยนนะอย่าไปกดสุ่มเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็คือ ดูมาที่รายชื่อ skill ด้านล่างขวามือครับผมนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ คือ skill ที่ทำงานตลอดโดยที่ไม่มีข้อจำกัดเนี่ยมันจะไม่มีข้อแม้ครับผม skill ที่มีข้อแม้หมายความว่าอย่างเช่นเนี่ยหากทีมของศัตรู ยึดจุดควบคุมจุดสัญญาณได้เนี่ยนั่นคือข้อแม้แหละ ถ้าเกิดศัตรูยึดไม่ได้เราก็ skill นี้ก็จะไม่ทำงานอ่ายกตัวอย่างง่ายๆนี่ครับฤทธิ์สร้างความเสียหายจากอาวุธมากขึ้นแต่ความเร็วลดลงนี่ก็คือมันมีข้อแม้แหละคือ มันจะสร้างความเสียหายมากขึ้นแต่ความเร็วมันจะลดลงเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกนี่ครับ ที่ถามเข้ามามากเลยก็คือ ทำไมหุ่นมัน หิวเลือดได้ตลอดเวลาเพราะมันมี skill คนขับครับผม skill คนขับที่มีอยู่ skill หนึ่งมันจะบอกว่า สามารถฮิวเลือดได้ทุกวินาทีครับผม อ่า โดยที่มันจะไม่มีเงื่อนไขเนาะเดี๋ยวผมพยายามจะไล่ให้ดูก่อน จะไล่ให้ดูนะครับผม ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยทุกวินาทีทุกวินาที หลังจากที่สัญญาณ นี่ครับผม skill ตรงนี้เลยครับผมนี่ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปนะนี่ครับ skill อันบนสุดณตอนนี้นะ เขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าฤทธิ์สามารถซ่อมแซมส่วน ความทนทานสูงสุดของหุ่นยนต์ได้ทุกวินาที เลเวลเต็มเนี่ยคือ ศูนย์จุดสองห้า นะ นี่คือสีธรรมดาคือสีสีต่ำสุดเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม คำถามนี้นะที่เพื่อนๆถามมาตลอดสามารถทำไมฮิวหุ่นมันฮิวได้ตลอดทำยังไงก็คือนี่ครับมันเป็น skill ของ คนขับถ้าเพื่อนๆสุ่มได้อันนี้ถือว่าดีมากๆเนาะก็เก็บเอาไว้ได้เลย แล้วก็ สกิลเนี่ยมันจะเอื้อนะ ต่างๆ เช่นการเพิ่มเลือด การยึดจุดสัญญาณ ก็คืออย่างที่บอกขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นด้วยเนาะที่ผมเกริ่นตั้งแต่ทีแรก ก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ นี่ครับ สกิลเนี่ยจะบอกบอกเป็นของอาวุธด้วยเนาะ สร้างความเสียหายมากขึ้นก็คือเจ้าสแครงเนี่ย สร้างความผมอ่านสแครงนี่ถูกป่ะมันสเกล สร้างความเสียหายมากขึ้นเนาะ นี่ครับ เอา เขาให้ตรวจสอบความเชื่อมต่อครับผม โอ้โหเด้งออกเฉยสงสัยเน็ตมันจะกระตุกครับผมต้องขออภัยด้วยเนาะ ซึ่ง หือ เกิดอะไรขึ้น อ่า ขออภัยด้วยครับผมอ่ากลับมาแล้วครับผม เราไปดูกันต่อเลยเนาะ นี่ครับ เปลี่ยนอย่างนี้กดมาที่นี่ครับผม รายชื่อของ skill เนาะ นี่ครับ มันจะบ่งเป็นสองส่วนของหุ่นกับของปืนเนาะ ของปืนเนี่ย ปกติปืนเนี่ยมันมี damage อยู่แล้วถ้าเราสุ่มได้ก็ถือว่าฟลุกกับผมซึ่งผมสุ่มได้เนาะ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้เลยแต่ผมจะสุ่มได้สีม่วงเนาะแต่ผมยังไม่เคยประมาณว่า ซ้ำกันนะ เวลาสุ่มเนี่ย หมายถึงว่ามีแล้วเนี่ยสุ่มซ้ำเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอนะกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆเคยเจอก็สามารถ พูดคุยหรือแนะนำหรืออะไรก็ได้ครับผม เข้ามาได้เนาะแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลย แต่ก็ไม่ต้องดราม่านะครับผมอันนี้เป็นแนวทางเนาะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ทราบส่วนที่ทราบแล้วเนี่ยก็โอเคครับผมเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้ครับผม เป็นสาระล้วนๆเลยเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องของพลขับนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี อี พี ไปเนาะ ก็ถ้าสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้ครับผม ผมก็จะตอบเท่าที่ผมรู้เนาะ อันนี้ อี พี แรกก็จะ เป็นแบบนี้ไปก่อนเนาะก็คือสาม skill ที่หุ่นทุกตัวควรจะมีเนาะไม่เกี่ยงว่าจะเป็นคนขับตำนานหรือคนขับธรรมดาโอเค คลิปนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ต้องบ๊ายบายอย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย